สวัสดีชาวโลก พวกแกจงฟังข้านะ วันนี้นึกครึ้มอะไรก็ไม่รู้ อยู่ดีๆก็อยากจะมาสอนพวกแกเขียนโปรแกรม ส่วนชื่อ Channel Boston Coding มายังไงนะหรือ โอ้โห คิดหนักมาก ถึงกับต้องไปปรึกษา Chat จี พี ที คุยกับมันอยู่นานสองนาน มันก็คิดชื่อดีๆมาให้หลายชื่อนะ แต่พอมานึกดูอีกที อ้าว ไอเรามันเป็นบอสตันเทอเรีย งั้นเอาชื่อบอสตัน โค้ดดิ้งแล้วกัน ง่ายดี ส่วน Profile Image กับ Cover Channel เนี่ย ก็ง่ายเหมือนเดิม ในยุคของ เอ ไอ เช่นนี้ เราก็หยิบ เอ ไอ มาสักตัวมา generate photo ให้ อย่างนี่ไง Photo Leap เป็นต้น อยากได้อะไรก็พิมพ์เข้าไปเลย Boston Terrier มีคีย์บอร์ด มีมอนิเตอร์นั่งจิบกาแฟ โคตร cool สุดท้ายผลลัพธ์ออกมาก็เป็นหน้าตาแบบนี้ไง แป๊บหนึ่งนะ ได้กลิ่นอะไรแปลกๆ ตะกี้พูดถึงไหนแล้วนะ อ้อเขียนโปรแกรม คืออย่างนี้ การเขียนโปรแกรมนั้นมันสนุกมากเลยนะ แต่ว่าโปรแกรมที่เขียนออกมาเนี่ย จะมีประโยชน์หรือไม่ พวกแกก็ไปหาคำตอบเองแล้วกัน เอาเป็นว่า ถ้ายังไงก็หลงเข้ามาแล้ว ก็ขอให้ได้ความรู้อะไรกลับไปบ้างจาก Channel Boston Coding นี้ ขอให้โชคดีนะ ชาวโลก สวัสดี